ไฟไฟหมอนี่ซอสพี่น้องว่านั่นแป๊ะตายนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องมาสุขุสุขคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวกับทางต่างประเทศมากค่ะพี่น้องค่ะจิ้มจุ่มตามคำเรียกร้องนะพี่น้องคันว่าใดหมอไม่รอบนี่สิบ่มาแล้วนะคะพอไฟไฟหมอนี่ซอสพี่น้องว่านั่นแป๊ะตายนะไฟซ็อตไอแมวพี่น้องอืมน้ำมันน้ำมันหล่นขึ้นมาแหม่กินกับน้ำจิ้มนะวันนี้อันนี้ก็จุ่มไปแล้วก็นั่งสิกินว่าสั่นไฟซ็อตได้ไปเซตปลักไหมโอ้ยเอาแมวฟาวกินฟาวแล้วเลย อืม กรอบแห้งอันนี้ อืม น้ำจิ้ม ถ้วยสีเขียว เอาเส้นไหมเธอ
พออยู่
มาเอามา สิตักเส้นให้ไอ้แมว เดี๋ยวนะแมวนะทำไม่เป็น ใช้ตะเกียบไม่ค่อยเก่งแล้วตอนเนี้ย เอาตัวเองเถอะ
โอ้
เอานี้ไหมทิเจีย มามา
พอแล้ว
จังไดคือไฟสอดโอ้ ทั้งยานนี่พี่น้องนี่ค่ะสิเอานี้ไปใกล้หมอ ลงมันรถ นี่เหมือนมันก็ยังดูดดูดอยู่อีกอะ ทั้งกินทั้งไฟสิซอสโอ้ยไปใจนายค่ะ
สุกแล้วไหม
อืมใหญ่ขนาดนี้ โอ้ ร้อน สุกหรือยังอันนี้
ยัง
มันสุกยากไหม อันนี้ตัก ซื้อหม้อใหญ่ๆเลยนะวันหลัง อันนี้มันเล็กแล้วมัน ใส่ได้นิดเดียว
ไฟมันไม่แรงใช่ไหม
ไม่ทนใส่ได้ทีละนิดเดียว
ยังไม่ทัน
เออกินไม่ทัน ไม่ทันกินอ่ะไม่ใช่กินไม่ทัน
ไม่เหมือนกัน
สุกแล้วเนี่ย ชิ้นใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวจะอ้าว อืม
ลืมซื้อปลาหมึกใช่ไหม
หืม
ลืมซื้อปลาหมึกใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ลืมปกติก็ไม่ใส่
ร้อน
หืม
ร้อน
เอาวุ้นเส้นลงอีก ว่างไหนก็ลังมาสิกินนะพี่น้อง นางลงแบบนี้ไอ้แมวเลยมาจับอันสิจับเอาถ้วย ดาดไอ้แมวแบบอุ้ยไอ้แมวแบบฟอดประสันว่า ได้ไปเฮ็ดใหม่ ไอ้แมวว่าดีนะไม่ช็อตประสัน ทั้งยานก็เลยเอาฟาวกินฟาวเลยไปเซตไปเซตปากแล้วก็เคลียร์สถานที่พี่น้อง นั่นแหละ ก็เลยสิได้ฟาวกินฟาวแล้วค่ะคลิปนี้ ขอโทษหลายๆ เอ้าตัวนั้นหายเธอ อันนั้นเปียไหมพี่น้อง
ห้องอะไร
อันที่กินไปเมื่อกี้
ไม่ใช่กินไปแล้วเนี่ย
กินอันเดียวเอง
อันนี้ดิ
ใช่ โอ้ยแซ่บกินย่างใดอยากกินตาเนี่ย เดี๋ยว กินอย่างอื่นรอ ผักอันนี้คือว่าตัดว่ะ กินเยอะเป็นไรไหมอันเนี้ย
ไม่
ไม่เป็นเนาะ
ไม่รู้มันเปลี่ยนนั่นแหละแค่นั้นแหละ
เห็นเป็นเงียบๆแล้วพี่น้องมันนี่มันตื่นเต้นพี่น้องเป็นแบบใจสั่นน่ะรู้บ่ ตกใจบังไฟสอดแล้วพี่น้องก็เลยเป็นบ่มีฟิลปานใดมึงมันถามแม่ว่าอันนี้มันกินอะไรเป็นอะไรไหม ไม่ว่าสั่น ไม่รู้อ่ะพี่น้องไม่รู้บ่ฮู้ มันว่าบ่เป็นเด้บ่ฮู้
น้ำไม่พอแล้วใช่ไหม
เอาอีกไหม
เอา
เอาถ้วยตักมันถึงเร็ว เธอออกไป พอเนาะ
อืม
เดี๋ยวมันจะล้น ใจสั่น <laughs> คันแม่นได้แมวบ่อยู่มันเศร้าเฮ็ดคลิปเลยได้พี่น้องตรงนั้นแบบไปคือสิบ่ได้คลิปนี้เลยอ่ะ เพราะมันแบบอุ้ยมันเหงื่อแตกซะแล้วก็เป็นแบบอุ้ยตกใจแห้งอ่ะว่าไฟช็อตน่ะ
อ่าผักอะไรอีกไหม
เอาเดี๋ยวรอให้มัน เอาของพวกนี้ออกมาก่อนค่อยเอาผักใส่ ใส่อีกเหรอ
ไม่
เดี๋ยวมันจะล้นอ่ะกลัวมันปูดไปใส่ปากอีก เธอทำไมไม่เอาไฟเจืออันนี้มาแมวที่มันเป็นไม้อ่ะ
ไม่ชอบ
ไม่ใช่ชอบไม่ชอบตอนนี้ไฟมันช็อตถ้าเอานี้มันก็ติดไวไง
ไม่
เออ <laughs> หนูมานั่งติดกันเนี่ย ถ้าเป็นอะไรก็แมวโอ้ยตกใจอีหลีเด้อโอ้ย ศูนย์อีหลีเด้อ ตับตับ อุ้ยจุตับกันนะจุตับ ผักที่จริงกินได้แล้วเนี่ยตรงเนี้ย
เออ
อืม สุกเราไปบ้านยังไม่เอา
ไม่รู้
คนสุกไม่ยากนะเนี่ยใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ใส่ตู้เย็นนะ ไม่ใช่ใส่ที่ห้องฟรีซซื้อมาสดๆ
อืม
แต่คนยังไม่
ไม่อะไร
มันก็เฟยอยู่ เมื่อกี้สุกแล้วก็ไม่ได้เป็นโซโซเลย
ก็ได้อยู่ ไหว <laughs> ก็ต้องเบิ่งเดี๋ยวพี่น้องว่าสิเฮ็ดยั่วๆว่าซั่นว่า คนเป็นดึงๆอ่ะไม่รู้ว่ายังไม่สุก โอ้คนคิดอะไรออก
ไม่กินเนื้อก็แข็งไปแล้ว จริงๆคุณก็ใส่อย่างนี้ไว้แล้ว
อืม
จะไม่ให้ ใส่นาน ใส่นานมันก็ <coughs> สุกเกินไปก็แข็ง
นี่เหรอ
เออ
กี่นาที หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ได้แล้ว
ได้ยัง
<coughs> ได้แล้ว คนเล็กไปใช่ไหมคนสุก
อืมเมื่อกี้คนยังไม่สุก
เมื่อกี้คนยังไม่เล็กไปใช่ไหม
ไม่ไม่ยังไม่สุกเยอะอะแล้วก็เป็นมันๆอะ
อร่อยไหม
เป็นกะลี่เหมือนกันกินข้าวโพดยังไม่สุกอะ กินเส้นกินอะไรก่อน จะปิดแล้ว มานานแล้ว อืม เดี๋ยวเราลาก่อน ค่อยกินต่อ บอกท่านผู้ชมกันมาสิไปแล้ว แล้วเราค่อยนั่งกินต่อกันมันนานแล้วคลิป <laughs> สิไปแล้วแล้วพี่น้องแล้วสิไปแล้วแล้วค่ะเดี๋ยวพอยานไฟซ็อตเหรอแต่ว่าก็สิไปนั่งกินต่อให้พี่น้องบ่คันได้เศร้าดิเพราะท่านสิพักกันอิ่มนะคะยานไฟมันซ็อตนะคะพี่น้องค่ะสิไปอันต้มใส่หม้อเอาดอกเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ขอโทษหลายๆพี่น้องก็อยากมาเนาะเพิ่นบอกว่ากินกินกินแจ่วฮ้อนเนี่ยว่าซั่นกินจิ้มจุ่มเนี่ย หม้อท่านได้มาแต่ว่าก็เฮ็ดคือเก่า นั่นแหละค่ะสิไปแล้วขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อขอให้ทุกๆท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อไปแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ